สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมมีหนังสือมาขายครับชื่อว่าการเดินทางที่ยาวไกลของชายชื่อกิจนะครับขายได้ละ290 บาทเงินจะไปซื้อข้าวสารนะครับถุงละ5 กิโลกรัมไปให้กับผู้ยากไร้แล้วก็ซื้ออาหารไปให้กับหมาเร่ร่อน วันนี้จะมาคุยถึงคนเสื้อแดง เสื้อแดงจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือจะเป็นอดีตเสื้อแดงแต่ส่วนมากเลยเสื้อแดงจะไม่มีอดีตเสื้อแดง นะครับมีแต่เสื้อแดงเพราะว่าเสื้อแดงมันอยู่ในสายเลือดนะครับมันเป็นอดีตไม่ได้ จริงๆนะมันเป็นอดีตไม่ได้ มันต้องเป็นเสื้อแดงไปจนตายนะครับมันก็อยู่ที่เป็นเสื้อแดงระดับไหน ระดับ A ระดับ B ระดับ C นะครับ <coughs> ปรากฏว่า นายนพรุจวรชีตวุฒิกุล <coughs> อดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาว 2006 เคยติดคุกร่วมกับ คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ในคดีบุกบ้านสี่เสาเทเวศมาแล้ว เข้าร้องต่อกกต.เพื่อติดตามกรณีตัวเองเนี่ยแหละ ได้ ร้องให้พิจารณาส่งศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคและยุบพรรคเพื่อไทย ร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทย มันมีปัญหาอะไรกับพรรคเพื่อไทย ฮะ อดีตเสื้อแดง นพรุจ เหตุที่แต่งตั้ง ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้ถูกตัดสิทธิ์ตามคำสั่งศาลอาญา และมีลักษณะต้องห้ามเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย อ๋อห้ามเป็นสมาชิกการเมืองแต่ไปตั้งเป็นผอ.ครอบครัวเพื่อไทย เป็นการกระทำเข้าข่าย พรรคยินยอมให้บุคคลซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคชี้นำ ครอบงำพรรค ขัดพรบ ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 28 เนื่องจากได้เข้าให้ถ้อยคำต่อกรรมการไต่สวนของสำนักกกต.เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์และวันที่ 9 มีนาในทะเบียนพรรคการเมืองมีสื่อแจ้งว่ารับเรื่องของตนไว้ดำเนินการ ซึ่งเห็นว่าตามระเบียบกกต.ว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรค 2566 ได้กำหนดไว้ว่าเมื่อนายทะเบียนพรรคการเมืองรับไว้ดำเนินการและแต่งตั้งกรรมการขึ้นมารวบรวมพยานหลักฐานต่างๆและมีความเห็นเสนอต่อนายทะเบียนและกกต.พิจารณาโดยไม่ต้องเกิน 30 วันนับแต่วันที่รับเรื่องไว้ดำเนินการแต่เมื่อครบกำหนดดังกล่าวในวันที่ 9 เมษายน ก็ยังไม่มีการวินิจฉัยใดๆของกกต.ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกกต.ทั้ง 6 คนเดินทางไปต่างประเทศใช่หรือไม่ จึงจะให้เวลากกต.วินิจฉัยเรื่องดังกล่าวถึงสิ้นเดือนนี้หากไม่แล้วเสร็จจะยื่นต่อปปช.ให้ดำเนินการกับกกต.ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 <coughs> โอเคเลยครับโอ้โห กฎหมายการเลือกตั้งละเอียดมากเลยนะ นพรุจถือว่ามีความรู้ จริงๆในเรื่องนี้ กกต.ควรจะตอบมาได้แล้วนะ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรนะกกต.คือตรวจสำนวนวันเดียวก็รู้แล้ว ว่าณัฐวุฒิ สามารถ ทำได้ไปเป็นผอ.ครอบครัวได้ เพื่อไทยไม่โดนยุบก็แค่นั้นก็ตอบเข้ามา มันไปยากอะไรวะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะผมไม่ได้มีความรู้หาเหวอะไรเยอะแยะมากมายหรอกในเรื่องกกต.เนี่ยในเรื่อง ยุบพรรคเนี่ย แต่ตามประสบการณ์ การเป็นผู้อำนวยครอบครัวเพื่อไทยนะคุณนพรุจฟังไว้นะ หรือจริงๆคุณนพรุจก็คงจะรู้มั้ง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็อยากจะเคลื่อนไหวก็เคลื่อนไหวไป การเป็นผอ.ควบคุมเพื่อไทยนะมันเป็นผอ.ลอยๆเขาไม่ได้แต่งตั้งหาเลย เขาแต่งตั้งณัฐวุฒิเป็นอะไรรู้เปล่าตามกฎหมายเนี่ยนะ แต่งตั้งเป็นผู้ช่วยหาเสียง ผู้ช่วยหาเสียงใครก็ได้ เด็กๆทุกคนเนี่ยเด็กๆไอเด็กนักเรียนเนี่ย ที่เราเอามาช่วยแจกป้ายให้มาเดินตามเรา ให้มาช่วยแจกบัตรแจกป้ายแล้วมาเดินตามเราใส่เสื้อพรรคเดิน นั่นแหละคือผู้ช่วยหาเสียง ณัฐวุฒิก็คือตำแหน่งนั้นได้เบี้ยเลี้ยงวันละกี่ร้อยก็ไม่รู้ 200-300 บาทเนี่ยณัฐวุฒิก็ได้เท่านั้น คือเป็นตำแหน่งผู้ช่วยหาเสียง <coughs> รัฐธรรมนูญเขาไม่ได้ห้าม ว่าคนโดนตัดสิทธิการเมืองแล้วมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงไม่ได้การที่คุณไปร้องพรรคยุบพรรคเพื่อไทยนะ ถ้าพรรคเพื่อไทยเขามีเวลานะ คุณจะหงายท้องเลยนะ เขา แจ้งความเอาเรื่องคุณได้นะหาว่าคุณอ่ะ มันมีข้อหาน่ะ หาคุณไปกลั่นแกล้งเขาไปกลั่นแกล้งพรรคเขาอ่ะทั้งที่กูรู้อยู่เต็มอกแล้วมันไม่สามารถที่จะไปร้องเรียนได้ นึกออกมา คุณธนาทำไม คุณณัฐวุฒิ ไม่ไปแจ้งยุบพรรค ก้าวไกลด้วย เคสเดียวกันเลยคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ อาจารย์ปิยบุตรคุณช่อพรรณิกา นี่ก็เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลโดนตัดสิทธิทางการเมืองเหมือนกัน เหมือนกันเดะ ทำไมไม่ไปร้องอ่ะ ไปร้องให้ยุบพรรคก้าวไกลด้วย ทำไมไม่ยุบร้องให้ยุบพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวล่ะ ถ้าจะทำก็อย่าเลือกปฏิบัติ แต่จริงมันไม่ต้องเลือกปฏิบัติหรอกมันปฏิบัติไม่ได้หรอกครับ จริงๆปฏิบัติไม่ได้หรอก ก็ดีแล้วที่คุณณัฐวุฒิเป็นอดีตคนเสื้อแดง ก็ดีนะถ้าเป็นคนเสื้อแดงจริงๆนะแล้วมาทำเรื่องราวแบบนี้นะ มันไม่สมศักดิ์ศรีการเป็นคนเสื้อแดงหรอกครับ จริงๆคนเสื้อแดงเขามีอุดมการณ์นะ กรีดเลือดมาเป็นประชาธิปไตยนะ คนเสื้อแดงจริงๆเขาไม่ได้สนใจนะไม่ได้สนใจ คุณทักษิณไม่ได้สนใจคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้สนใจคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้สนใจคุณเศรษฐานะ คนเสื้อแดง เขาสนใจเรื่องประชาธิปไตย เขาเกลียดการรัฐประหาร และเขาก็ อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเผด็จการ จริงๆนะถ้าเป็นอดีตเสื้อแดงนะ ก็ควรจะไปจัดการนะ ไปเล่นงานพรรครวมไทยสร้างชาติไปเล่นงานพรรคพลังประชารัฐ ไปเล่นงานพรรค ภูมิใจไทย ไปเล่นงานพรรคประชาธิปัตย์ไปเล่นงานพรรคชาติไทยพัฒนาคือไปเล่นงานพรรคที่เป็นรัฐบาล ในช่วงที่ผ่านมา เพราะพรรคการเมืองเหล่านี้สนับสนุน พรรคที่มาจากเผด็จการไม่ใช่พรรคสนับสนุนคนที่มาจากเผด็จการคนที่ทำการรัฐประหารก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากระทำกับพรรคเหล่านี้ อย่างกับหมูกับหมากระทำกับนักการเมืองเหล่านี้อย่างกับหมูกับหมา จำได้ไหมตอนมีการรัฐประหารใหม่ๆพวกนี้โดนจับทั้งนั้น ยกเว้นพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ คุณอนุทิน คุณจุรินทร์ คุณวราวุธ โดนจับไปปรับชนะทัศนคติ ทั้งสิ้น และโดนเล่นงาน ด้วย คุณลืมกันไปแล้ว หรือ แล้วคุณก็ไปสนับสนุนคนที่ทำการรัฐประหารตัวเองให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วคุณก็ไปยืนร้องเพลงสนุกสนานหัวเราะชอบใจ เอาอกเอาใจนายกรัฐมนตรี ประชาชนก็จำได้นะครับผมจะบอกให้ คุณณัฐวุฒิถ้าคุณจะมีบทบาทแบบนี้ คุณจะทำตัวแบบคุณศรีสุวรรณคุณจะทำตัวแบบคุณ สนธิญาณ หรือคุณจะทำตัวแบบคนที่ชอบร้องเรียนต่างๆก็ต้องจับประเด็นให้ถูกแล้วก็จับประเด็นให้โดน อันนี้มันไม่โดนครับไม่โดนเพราะการร้องเรียน ในสิ่งที่ไม่ต้องกกต.หรอกครับ ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าไม่สามารถยุบพรรคเพื่อไทยได้ในกรณี นะ ก็ฝากคุณนพรุจด้วย ก็กำลังจะดีอยู่แล้วนะ ได้ออกโทรทัศน์นะได้ออกสื่อนะ เอาให้แม่งเจ๋งๆกว่านี้เชื่อผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ผมเป็นหน้าที่นำเสนออาจจะไม่ถูกใจหลายต่อหลายคนก็เป็นเรื่องของหลายต่อหลายคนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ความคิดเห็นไม่มีถูกไม่มีผิดเพียงแต่คนฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เท่านั้นเองนะครับ อย่างไรก็ตามมาซื้อกระถางผมหน่อย อันนี้กระถางมันเป็นกระถางนะครับกระถางต้นไม้นะครับ เป็นถ้วยกาแฟครับเอามาเป็นกระถางดูนะครับ ไอ้สีน้ำเงินเนี่ย สีแดงนี่คืออะไรครับ มันเป็นฝา กระป๋องน้ำอัดลม เอามาบรรจง ติด แล้วก็มีด้าย ใช้กาวยาง กาวร้อน กว่าจะได้ ใบหนึ่งใช้เวลาทำ3 ชั่วโมงครับขาย190 บาท <coughs> ถ้าซื้อ3ใบ490 บาทค่าส่งฟรีนะครับ วันเสาร์ที่29 เมษายน จะมี พิธีบวงสรวงเป็นบวงสรวงใหญ่เป็นครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของผม ให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ที่พิษณุโลกวัดราชบูรณะ มีเพื่อนจากสิงห์บุรี จะขี่วีลแชร์มา ที่พิษณุโลก มีเพื่อนซึ่งเป็น พระคุณเจ้าอยู่ที่ มหาสารคามจะเดินทางมาร่วมพิธีนี้ นะครับนอกจากบวงสรวงแล้วยังมีการ ลงทานมีจุดเทียนเสริมดวงชะตา นะครับ จะซื้อของหรือจะมาร่วมทำบุญก็ inbox เข้ามาใน Facebook ของผมครับ ดร.กิตพลเดชวิสัยแล้วก็กิตพลเดชวิสัยหรือจะ add ไลน์คุยกับผมได้ในช่องทาง3ช่องทางนี้นะครับช่องทางอื่นผมจะลบทิ้งไปหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้ลบเลยนะ แล้วสำหรับท่านที่จะสนับสนุนช่องนะครับ10 20 50 101ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเดี๋ยวเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ นี่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบและขอให้ท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน